สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำนมพิสตาชิโอนะครับเบรนหิมพานต์นะครับสูตร double ช็อกโกแลตนะครับตรา หนึ่งสามเจ็ด degree คือแบบว่าเฮ้ยชื่อตราสินค้านึกว่าอะไรหนึ่งสามเจ็ด degree เนี่ยครับไอ้ของข้างบนเนี่ยคือชื่อตราสินค้าเรานึกว่าเป็นชื่อยี่ห้อเหล้านะเพราะยี่ห้อเหล้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรครับนำด้วยดีกรีใช่ไหมความจริงไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็คือหนึ่งสามเจ็ดก็คือว่าเป็นชื่อแบรนด์ของเขานะครับและสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าเฮ้ย packaging ล้วนๆนะครับดูนี่คือมองไกลๆเนี่ยเรานึกว่าเป็นแบบแบรนด์ของสินค้านำเข้าความจริงไม่ใช่นะครับอันนี้มัน Make in Thailand นะครับเฮ้ยแต่ว่าการออกแบบดีไซน์ดีมากเลยเหมือนกับของต่างประเทศแล้วก็เนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษล้วนๆนะจ๊ะมีแต่ภาษาอังกฤษล้วนๆแล้วก็อีกผลหนึ่งนะครับที่ซื้อมาก็คือว่าในเรื่องของราคานมพิสตาชิโอเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยราคาอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทตัวนี้พี่ท่านจำไม่ได้ว่ามันขาย ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก บาทแพงกว่าชาวบ้านเขาห้าบาทเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับกับการแพงของชาวบ้านมาห้าบาทนะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบนะครับในนี้เขียนว่าเป็นน้ำนมพิสตาชิโอนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในวงเล็บจากพิสตาชิโอเต็มเมล็ดนะครับแล้วก็ถั่วหิมพานต์ blend นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นผงโกโก้จากเบลเยียม สองเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเขียนว่า double Belgium chocolate เนี่ยได้มา สองเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะได้มา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้าเกิดเราอ่านตามไอ้เนี่ยดูตามสีเรานึกว่าได้ประมาณสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะถ้าเกิดเป็น double choc เนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ควรจะแบบเข้มๆนะครับสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยแต่ว่าไอ้ตัวนี้ได้มา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เขียนว่าไม่เติมถั่วเหลืองนะครับไม่ใช่หัวเชื้อหรือว่าถูกกันเสียนะครับก็ เขียนมาด้วยนะครับว่าเหมาะสำหรับผู้ทานเจและผู้แพ้นมวัวแต่ว่าเฮ้ย ก็อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาทำให้ราคาสูงนะเพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยเป็นของที่ราคาไม่ค่อยสูงนะครับแล้วก็เกิดเป็นนมเนี่ยบางทีบางเจ้าเขาก็จะใส่ถั่วเหลืองครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับก็ตัวนี้ก็ไม่มีถั่วเหลืองนะครับก็โอเคเดี๋ยวลองชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตรงนี้เขามีหลอดมาให้ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับแกะนึงมานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ก็จะมาลองชิมนะครับว่าช็อกโกแลตจากเบลเยียมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมา เตือนเตือนเตือน โอเคครับดูตามสีนะครับก็เหมือนกับสีนมช็อกโกแลตทั่วไปนะจ๊ะนี่อย่างนี้คราวนี้ดมกลิ่น ก็โอเคนะเฮ้ยเป็นกลิ่นเหมือนนมช็อกโกแลตออกมานะ คือถ้าเกิดดมกลิ่นเนี่ยหลับตาดมนะครับก็คือนมช็อกโกแลตเนี่ยถามว่าเป็นนมช็อกโกแลตกลิ่นดีไหมก็เป็นกลิ่นดีนะครับ แต่ในเรื่องรสชาตินะคือว่า ตัวเนี้ย ถามว่าคือที่พี่อันซื้อมาเพียงคาดหวังนะครับในความที่มันเป็นอะไร double chocolate เนี่ย ดังนั้นเนี่ยเพียงคาดหวังความเข้มข้นกว่านี้นะครับ ถามว่ามันเข้มข้นไหมล่ะมันเข้มข้นนะครับ แบบที่เรียกว่าอะไรอ่ะนมช็อกโกแลตทั่วไปอ่ะอันนั้นคือตามมาตรฐานเขาแล้วก็จะมีกลิ่นนะครับของถั่วออกมา ซึ่งก็คือกลิ่นของถั่วพิชาดิโอ แต่คราวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราเห็นไงว่า double Belgium chocolate เราก็แบบว่าคาดหวังความมันเป็นช็อกโกแลตกว่านี้ แต่ไม่ใช่ไม่มีนะ มันก็คือได้ตามอะไรอ่ะนมช็อกโกแลตตามมาตรฐานท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ว่าพอคุณใช้ double ตรงเนี้ย เพียงก็แบบคาดหวังไงว่าเฮ้ยมันมันควรจะที่จะ มากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราตามส่วนประกอบนะมันก็ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดสองเปอร์เซ็นต์มันก็ประมาณนี้แต่ถามว่าเป็นช็อกโกแลตรสชาติที่ดีไหมเป็นรสชาติช็อกโกแลตที่ดีนะครับ เพราะว่า เรารู้อ่ะพี่เป็นคนที่กินช็อกโกแลตงั้นพี่รู้ว่าเฮ้ยเกรดช็อกโกแลตเขาของเกรดดี เพียงแต่ว่ามันขาดความเข้มข้นไปนิดนึงอ่ะถ้าเกิดคุณใส่ไปสักห้าหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเฮ้ยมันจะได้ความเข้มข้นมากกว่านี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็น double choc ยิง แล้วก็กินไปก็แบบว่าเฮ้ยมันเหมือนกับรสชาติคุณกินนมวัว ที่มันเป็นของช็อกโกแลตแต่นะครับ มันจะมีกลิ่นของเขาเรียกอะไรถั่วออกมานะครับ ก็โอเคนะครับ รสชาตินี้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะเพราะนี่มันเป็นโปรตีนจากถั่วก็คนที่ ก็กินได้และสำคัญคือไม่หวานชอบอย่างนึงคือไม่หวาน ดังนั้นใครที่ไม่ชอบกินหวานตัวนี้จะได้ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าชอบกินหวานตัวนี้ไม่ได้นะมันจะได้เป็นแบบนมช็อกโกแลตแบบไม่หวานออกมาเพียงแต่ว่า เนี่ยเนี่ย เจอคำว่า double choc อ่ะเราก็คาดหวังช็อกโกแลตที่มากกว่านี้ ไม่ใช่ไม่มีนะ เพียงแต่ว่า น้อยไปนิดน่ะเพราะเราเจอ double choc เพราะเพื่อนเป็นคนชอบกิน dark chocolate ไงเพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยถ้าเป็น double choc เฮ้ยมันต้องช็อกโกแลตเยอะๆกว่านี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ แต่ข้อดีคือว่าเป็นช็อกโกแลตเกรดดี แล้วก็ หวานน้อยนะครับ ตัวนี้ให้แบบหวานน้อยใครชอบกินหวานน้อยคุณจะชอบตัวนี้โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ